สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับพบกันกับผมเลยเช่นเคยครับวันนี้สุดสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์ที่ 18 มกราคม 2569 2026 ครับผมอยู่กลางทุ่งนากำลังเสพนะครับความงามของพระอาทิตย์นะครับกำลังลาลับขอบฟ้ากันไปอีกประมาณสักเกือบประมาณสัก 20 นาทีนะครับก็จะ 6 โมงเย็นในตอนนี้กันเนาะเอาละนะครับวันนี้ยังไม่มีการเปิดตัวนะครับสำหรับทีมแข่งแต่พรุ่งนี้มีบอกไว้ก่อนนะพรุ่งนี้จะเป็นคิวของทางดูคาติโรงงานนะครับหรือว่าเลโนโวดูคาติของมาร์คมาเคสแล้วก็ฟรานเชสโกบัญญายาก็ติดตามกันได้รวมทั้งฟอร์มูล่าวันก็จะเป็นทีมฮาร์สนะครับก็เปิดตัวไปพรุ่งนี้เนาะเอาล่ะนะครับจั่วหัวกันมาสักครั้งหนึ่งนะครับจะพูดถึงเรื่องราวของทีมพรีมาพาแม็กเรซซิ่งยามาฮ่าครับ วันนี้เป็นวันเกิดของแจ็คมิลเลอร์อวยพรไปแล้วในช็อตวันนี้มาอวยพรอีกรอบหนึ่งในคลิปยาวๆนะครับคลิปเต็ม สุขสันต์วันเกิด 31 ปีบริบูรณ์ให้กับนักแข่งหมายเลข 43 นักแข่งชาวออสซี่นะครับหรือว่าออสเตรเลียแจ็คมิลเลอร์ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักแข่งที่ 30 บวกนะครับจริงๆปีนี้ 30 บวกที่หลายคนเลยนะ ไม่บอกว่าใครบ้างนะครับลองไปหาไปเดาๆกันเอาเอง เป็น1ปีนะครับแจ็คที่จะต้องเจอกับอะไรมากมายนะในการพิสูจน์ตัวเองปีที่ 2 กับยามาฮ่า และก็ถือว่าเป็นนักแข่งประสบการณ์สูงที่ผ่านงานหลายๆค่ายผู้ผลิตมาเล่าเรื่องราวของแจ็คนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปในภาพรวมของพาแม็กกันเนาะ ก็มาจาก Honda นะครับแล้วก็มาอยู่ดูคาติแล้วก็มาอยู่KTM แล้วก็มาอยู่กับ Yamaha ชนะกับ Honda มานะครับเทพยางฝนก็เกิดขึ้นในแอสเซนปี 2016 เนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็มาชนะกับทางดูคาติ ก็เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของฟรานซิสโกบัญญายาทั้งในพาแม็กทีมนี้แหละสมัยที่พาแม็กยังคงอยู่กับดูคาติแล้วก็ขึ้นทีมใหญ่ไปพร้อมกันแต่แจ็คก็ได้อยู่แค่2ปีนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปต่อแล้วก็มาอยู่ KTM อยู่ KTM ยังไม่สามารถชนะการแข่งขันได้นะครับจับคู่กับแบรดบินเดอร์สุดท้ายก็หวุดหวิดนะครับเกือบไม่มีที่อยู่ก็มาอยู่กับ ทีมพาแม็กก็ย้ายมา ร่วมงานกับยามาฮ่าปีแรกแจ็ค ขับรถสูบ V มาตลอดนะขับ V4 มาตลอดก็มาขับสูบเรียงก็หวุดหวิดเหมือนกัน ก็มาแข่งกับมิเกลโอลิเวล่า นั้นมีสัญญา2ปีรอถ้าเกิดว่าเขาสามารถจะเก็บแต้มได้ อย่างน้อยนะครับประมาณสัก70แต้มขึ้นไปซะผมคิดว่าน่าจะอยู่รอดปลอดภัย แต่ โอลิเวล่าเจออาการบาดเจ็บรบกวนทั้งปีเลยนะครับ หายไปหลายสนามแต้มก็เลยไม่สามารถที่จะตามโควต้าสัญญา2ปีเนี่ยเป็น1+1แจ็คก็เลยดีกว่าเขาก็เลยไม่ต่อให้กับโอลิเวล่าเพราะว่ามันไม่ถึงเป้าไงมันเป็นสัญญาบวกเนาะ ก็เลยหวุดหวิดมานะครับแล้วก็แจ็คก็ถือว่าเป็นนักแข่งที่ก้าวเข้ามาอยู่ในจุดช่วงผ่านเปลี่ยนผ่านของยามาฮ่าที่สำคัญเลย ขับสูบเรียงปีเดียว ยามาฮ่าก็ทำสูบเรียงมาตลอดนะครับตั้งแต่ยุค MotoGP นะ 2002 ขึ้นมาเนี่ยไม่เคยทำสูบ V เลย และก็ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของรถ generation นี้แต่ยามาฮ่าทำสูบ V เฉยเลยฮะ แล้วแจ็คก็อยู่ใน moment ตรงนั้น ก็เป็นคนที่จะเข้ามาใหม่ก็จริงแต่จะได้ขับทั้งสูบเรียงแล้วก็สูบ V นะฮะแล้วก็ เพื่อนร่วมทีมคนใหม่ด้วยนี่ก็คือเป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่เขาจะต้องเผชิญแล้วก็รับมือ แน่นอนว่าการเป็นเพื่อนร่วมทีมกับเด็กใหม่อย่างทอปรักลาสกาลิโอกลูเนี่ยหลายคนก็จะตั้งข้อสงสัยเอาไว้หลายๆอย่างนะครับว่า ทอปรักด้วยผลงานนะครับที่เป็นที่ประจักษ์ในซูเปอร์ไบค์เนี่ย แจ็คก็ถือว่ามีประสบการณ์มาก่อนเนี่ย แน่นอนนะครับว่าแจ็คอาจจะมีส่วนในการที่จะช่วยติวให้กับท็อปรักได้แค่ไหนยังไงกันบ้างก็ประมาณนั้น นะ ก็มาดูกันนะครับพราแม็กถือว่าเป็นทีมอันดับบ๊วยนะนี่เรื่องจริงไม่ใช่เป็นการบูลลี่ฮะ พราแม็กเป็นทีมอันดับที่11ในปีที่แล้ว นักแข่งทั้งสองคนก็ไม่สามารถเก็บคะแนน ได้เรียกว่าไม่ได้ทะลุ100ขึ้นไปนะครับเอาง่ายๆเลยว่า ยามาฮ่าปีที่แล้วเนี่ยมันหนักหนาอยู่เหมือนกันนะแม้เราจะมองว่าควาตาโรเองก็คว้าโพได้หลายครั้งไม่ใช่หรือ นะครับแต่ ควาตาโรเองก็จบคะแนนสะสมอันดับที่9ฮะ แม้จะเป็นตัวแบกของทีมเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จถึงขั้นที่จะต้องแบบกลับไปลุ้นหัวแถวอยู่บ่อยๆนะอะไรเงี้ยตำแหน่งโพที่ได้มาบางทีก็เสียไปแบบง่ายๆอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ภาพรวมของแจ็คนะครับกับปีแรกเนี่ย ก็เข้าใจได้นะครับว่า มันไม่ใช่ว่ารถ มันดีเวอร์ไง รินส์เองนะฮะก็ยังคงเอาจริงๆนะแจ็คเนี่ยทำผลงานดีกว่ารินส์อีกนะจริงๆฮะ แม้ว่าจะเป็นรองควาตาโรอยู่เยอะก็ตามเนี่ย นั่นก็คือเป็นหนึ่งในเหตุผลที่โอเคละเข้าใจว่าโอลิเวร่าไม่ได้ไปต่อเพราะว่าเรื่องของตัวเลขคะแนนไม่ถึงนั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่แจ็คก็แสดง เรียกว่าผลงานที่ อาจจะเหมือนประมาณว่าเหมือนจะได้นะฮะแต่สุดท้ายเจ้าตัวจะมีลักษณะประมาณนี้ ประมาณที่ว่า มักจะแผ่วมักจะยืนระยะไม่ได้นะครับยุคนึงเนี่ยเราอาจจะ แซวๆแจ็คว่าเป็นนักแข่งแจ็ค5รอบอะไรอย่างเงี้ย เหมือนประมาณว่า5รอบนี่คิดจ้าเหลือเกินแต่ถ้าเลยนั้นไปจะค่อยๆแผ่วๆล้มไปเองหรือว่า โดนแซงง่ายๆยางหมดอะไรไปประมาณนั้นนะ จากนั้นก็คือ ที่บอกว่าทำได้ดีเนี่ยมันก็ต้องเป็นประโยชน์กับทีมในส่วนของการพัฒนารถอันนี้เราก็จะเข้าใจได้มุมนั้นนะครับ แต่ทีนี้การ ที่จะต้องมาอยู่กับเด็กใหม่มองมันก็เป็นความกดดันอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกันนะตรงที่ว่า ถ้าสมมุติว่าเด็กใหม่ทำผลงานได้ดีกว่าเนี่ย มันจะยังไง ในวัย31เนี่ยมันก็อยู่ในช่วงปลายๆแล้วครับสำหรับบางคนนะครับ ถ้าเป็นนักแข่งที่ ผลงานไม่คงเส้นคงวาใช้คำว่าปลายได้ก็คือจะหาทีมอยู่ยากขึ้นไงเด็กใหม่ก็พร้อมจะขึ้นมาแต่ถ้า30บวกอยู่แล้วผลงานมันยังคงจับต้องได้ยังเห็นยังได้ลุ้นอยู่เนี่ยอันนี้ก็โอเคอายุเป็นเพียงตัวเลขนักแข่งบางคนก็จะมี โมเมนต์เช่นนี้ แต่กับแจ็คเนี่ยจะมีหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคน ทีนี้วนมาที่ท็อปปาร์คเพื่อนร่วมทีมหน่อยนะครับ ที่หลายๆคนก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปหลายๆมุมมองนะว่าเอ๊ะนะครับ เก่งในซูเปอร์ไบค์แบกรถ อันนี้ต้องใช้คำว่าแบกจริงๆ เพราะว่า BMW นั้นไม่เคยประสบความสำเร็จเช่นนี้มาก่อนเลยนะครับ อาจจะอยู่ในวงการซูเปอร์ไบค์มาก็ระดับหนึ่งอาจจะน้อยกว่า Honda น้อยกว่า Ducati น้อยกว่า Yamaha เนี่ย แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเด็กใหม่ไก่กาเลยนะครับ ก็อยู่มา พักใหญ่ๆ ยังไม่ประสบความสำเร็จแบบเป็นชิ้นเป็นอันนักเลยฮะแทบจะไม่ได้ลุ้นหัวแถวมากมากเท่าไหร่ อาจจะเคยมีแต่แทบจะ อุ้ยนานๆนะโผล่มาทีนึงอะไรเงี้ย แต่ท็อปปาร์คมาปีแรกก็เป็นแชมป์โลกเลย มาปีที่ 2 แม้ว่าดูคาติจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ยังเป็นแชมป์โลกอยู่อะไรเงี้ย ทำให้กลุ่มที่คาดหวังก็คือคาดหวังไว้เยอะว่า ระดับการปรับเนื้อปรับตัวตรงนี้ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะ แม้ว่าจะเป็น รถ production เนี่ย นะและยิ่งมาเจอผลการทดสอบรถ นะครับใน วาเลนเซียเมื่อช่วงปลายฤดูกาลเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ช้ากว่าควาตาโรอยู่ประมาณครึ่งวิกว่าๆเขาเร็วกว่ารินส์อีกฮะเร็วกว่าแจ็คมิลเลอร์เพื่อนร่วมทีมอีก ก็เลย ทำให้เกิดเป็นความหวังของแฟนของเขาครับว่าจะยังไง ในขณะที่ฝากฝั่งหนึ่งกูรูหลายๆคนนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นอดีตนักแข่งเป็นอะไรประมาณนี้ออกมาบอกก็บางคนก็บอกไม่เชื่อนะครับว่าท็อปปาร์คจะประสบความสำเร็จได้ทันที บางคนก็ไม่เชื่อว่าสไตล์การขับแบบเนี้ยของ BMW นะครับที่โหดที่ ใช้ส่วนหน้าได้สุดยอดมากๆ ใช้ยางได้ เจ๋งมากๆ ใช้เบรกหน้าได้แจ๋วมากๆอย่างเงี้ย ถ้าทำแบบนี้นะฮะใน MotoGP เนี่ย น่าจะไปไม่ไหวไม่รอดแน่ๆล่ะต้องเปลี่ยน นะครับในขณะที่คนที่มีความเชื่อก็จะมองว่า เห็นไหมครับรถซูเปอร์ไบค์นะครับยังสามารถเค้นในขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นรถ MotoGP มันจะมีพละกำลังขนาดนี้จะเค้นในขนาดไหน ก็แล้วแต่จะมองนะครับ คนอวยก็จะมีเหตุผลที่จะมายก มาอวย นะครับ บางครั้งก็ ฟังได้ตรงที่ว่าโอเคมีเหตุผลรองรับ แต่บางครั้งก็อาจจะอวยเพราะว่าเสน่หาจริงเพราะว่าชอบก็ว่ากันไม่ได้ฮะชอบไงใช่ไหม แต่คนที่จะ ไม่ชอบหรือว่าไม่เห็นด้วยนะครับ ว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยก็เข้าใจนะครับ อาจจะเป็นเพราะหนึ่ง ก็คือมองด้วยเหตุด้วยผลจริง ๆ ว่ามันก็ใช่นะ รถมันต่างกันเยอะจริงมันคนละรายการมันจะมารวมกันได้ยังไง พูดแบบนี้ก็ถูกต้องอยู่ฮะนะแต่จะเหตุผลหรือแบบ จะไม่ชอบต่อให้ยังไงก็แล้วแต่ไม่ชอบไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยกันแล้วแต่กันไปตรงนั้นนะที่เท่าที่เห็นมาก็จะมีทั้ง2ฝั่ง3ฝั่ง4ฝั่ง นะครับ แต่ก็ยังผมยังโชคดีนะครับ ที่ก็ ไม่มีอะไรที่มันดราม่าอะไรนักนะครับ เป็นไปด้วยเหตุด้วยผลกันอยู่ ประมาณนั้นแหละ แต่ก็ขอแค่ให้มันมีเหตุมีผลจับต้องได้ก็พอนะอยู่บนพื้นฐานที่ ไม่ได้เวอร์วังอลังการนักอะไรอย่างนี้เนาะก็นะครับถ้ามุมมองส่วนตัวที่มองเข้าไปนะฮะท็อปปาร์คเอง เป็นนักแข่งที่มีการปรับตัวได้เร็วเนี่ยอันนี้ไม่เถียงฮะไม่เถียง เจ้าตัวเองก็ยอมรับเหมือนกันนะครับว่า ก็ปีนี้จะเป็นปีแห่งการเรียนรู้ คือออกตัวไว้ก่อนเลย จะเป็นปีของการเรียนรู้เพราะว่าจะไม่สามารถขับด้วยสไตล์ของตัวเองได้ อันนี้ผมก็ชื่นชมเขานะครับที่เขาเองก็บอกตรงๆนะเขาก็บอกตรงๆมาเลยว่า คือ ลองแล้วมันก็ไม่สามารถทำได้ไงไม่ว่าจะเป็นยางคนละประเภทรถคนละประเภท การเบรกทุกสิ่งทุกอย่างอะไรต่างๆมันแตกต่างกัน ก็คงจะทำได้เต็มที่ก็คือ adapt นะครับ adapt ไปประมาณนั้นเอง ก็ ปีหน้าจะเป็นปีที่เขาจะสามารถขับด้วยสไตล์ของตัวเองได้แบบ 100% เขาบอกอย่างนั้น นะครับจากนั้นก็มารอดูฮะสิ่งที่ผมมองท็อปปากับแจ็คเนี่ยฮะที่จะมี คล้ายกันนะครับแม้ว่าแจ็คจะมีประสบการณ์เก๋าเกมมากกว่าเยอะเลยฮะเพราะว่าผ่านงานมาเยอะแล้วใช่ไหมล่ะ ผ่านงานมาเป็น10 ปีอะ แต่ V4 เนี่ยแจ็คก็ยังไม่เคยได้แจ็คก็มาขับพร้อมกับท็อปลักนะฮะเครื่องยนต์ V4 ของ Yamaha คือเข้าใจครับว่าไม่สามารถที่จะนับหนึ่งได้พร้อมกันเพราะว่าแจ็คมีประสบการณ์มาแล้วเนี่ยแต่ถ้าคิดในมุม soft ๆให้กับท็อปลักหน่อยเนี่ยก็คือ มันเริ่มไง นะครับมันเริ่มมาตรงนี้ก็คือถ้ามันจะไม่ได้คงไม่ได้ไปพร้อมกันแหละอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันจะได้ก็คือโอเคมันก็จะเกื้อหนุนกันไปเพราะว่าต่างคนก็ต่างเป็น มือใหม่ของ V4 รวมทั้ง Yamaha นะครับก็จะเป็น มือใหม่ด้วยเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์อยู่ถ้าเกาให้ถูกที่ถูกทางจริงๆนะ ก็คือเรื่องของ แรงดี Yamaha ยังอยู่ในความช่วยเหลือแรงสุดท้ายแรงดีฮะ มันก็หลายอย่างละยางทดสอบเยอะกว่า wildcard ได้เยอะกว่า อัปเดต aero ได้บ่อยกว่า จำนวนเครื่องยนต์ได้หลายลูกกว่า มันก็มีพวกเนี้ยนะครับ แต่นะฮะ wildcard ด้วยแล้วก็ ข้อสำคัญเลยก็คือทำเครื่องได้ตลอดทั้งฤดูกาล ทำเครื่องก็คือคุณจะอัปเดตเครื่องใหม่ได้ตลอดเลยไม่มีกฎห้ามในขณะที่อีก4ค่ายผู้ผลิตที่เหลือไม่สามารถทำอะไรได้นะครับก็คือโดนแช่แข็งแล้ว ดูคาติ KTM Aprilia เนี่ยโดนแช่มาตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือจะต้องใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ เครื่องยนต์นะครับแค่เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับปีที่แล้ว ในขณะที่ Honda จะเป็นบล็อกใหม่แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเอามาแล้วก็ยาวเลย ในขณะที่ Yamaha นั้นทำได้เลย ก็จะเป็นประโยชน์มากๆครับตรงนี้ ซึ่งมันจะต้องมาลุ้นนะว่าจะเกาถูกที่ถูกทางหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ และก็ประสบการณ์จาก V4 ของเขานะครับที่อยู่มาหลายค่ายโดยเฉพาะในช่วง พีคสุดของเขาก็คือในช่วงที่เป็นเพื่อนร่วมทีมกับฟรานเชสโกบัญญายาในดูคาติเนี่ย อันนี้ก็ จะเป็นประโยชน์กับ Yamaha แค่ไหนอย่างไรกันบ้าง ใช่ไหม แล้วก็จริงๆสไตล์ของท็อปลักเนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่า Yamaha เปิดใจนะ Yamaha เปิดใจว่า พร้อมที่จะรับฟัง โอเคก็รับฟังรับฟังอยู่แล้วแต่อย่าลืมว่าท็อปลักก็อยู่ในทีมรองผมก็เลยไม่มั่นใจวิธีการทำงานของ Yamaha ไงว่ายังไงเพราะว่าโดย basic เนี่ยเขาก็จะให้โอกาสทีมโรงงานเนี่ยเสียก่อนทุกที่จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ฟังนะไม่ใช่เขาไม่ฟัง ถ้าเกิดว่ามุมมองของท็อปลักเนี่ยก็มันอาจจะมีอะไรที่มันแตกต่างเพราะว่า ปกติแล้ว มันไม่ค่อยจะมีแทบจะน้อยมากๆนะฮะที่จะเอานักแข่งต่างรายการนี้ขึ้นมาถูกไหม แล้วก็ถ้ามาแล้วไอ้ความแตกต่างที่ไม่เคยเนี่ยสมมุตินะฮะถ้ามองโลกในแง่ดีสมมุตินะ มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าตรงโจทย์นะฮะมันเกาถูกที่คันนะไอ้ความเห็นของท็อปลักอะไรเงี้ยที่มีผลกับเครื่องยนต์ V4 เนี่ย ถ้าเกิดว่าทีม ทำหรือยามาฮ่าทำอะไรอย่างเงี้ยออกมาเนี่ย ถ้าได้อย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นดีนะครับมันก็จะปูพื้นฐานกันไปนะถามว่าทำสู่V4 เนี่ยนะครับมันจะเป็นประโยชน์อะไรแค่ปีเดียวเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาคงต่อยอดตรงนี้ไปสู่ 850 cc ผมคาดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า แหมทำปีเดียวแล้วไม่ได้อะไรเลยเนี่ย มันฟังดูมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้นะฮะที่ทำอยู่ในพื้นฐานมันต้องไป ที่ปีหน้าด้วยล่ะไอ้850 cc เนี่ยก็จะเป็น V4 ได้เหมือนกันขอคาดเดาไว้ประมาณนั้น ซึ่ง Yamaha ก็ยัง ไม่ได้เอารถมาลอง วิ่งให้พวกเราได้ดู V4 มันจะมีอยู่เอาไม่ 850 cc มันจะมี2ค่ายมี KTM กับ Honda ที่เราได้เห็น แต่ Yamaha จะเป็นไปในยังไงก็ค่อยลุ้นค่อยเชียร์กันต่อไปนะครับเอาละนะครับมาดูครับแจ็คมิลเลอร์หมายเลข43แล้วก็ ทอปาร์คลัสคาริโอกลูหมายเลข07นานมาแล้วเมื่อที่นักแข่ง MotoGP ไม่ได้เอาเลข0นำหน้าในเบอร์ประจำตัวเนี่ยตั้งแต่โดวิโซโซปี 2022 เนี่ย เอาละนะครับเบอร์คงไม่ได้มีผลอะไรจะเป็นยังไงค่อยๆว่ากันอีกทีนะครับแฟนๆของทั้งท็อปลักแฟนๆของทั้งแจ็คนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสุดสัปดาห์นี้ก็อากาศก็เริ่มจะเย็นลงเขาเตือนมานะลมหนาวจากจีนพัดมา มันจะเย็นลงขนาดไหนก็ยังลุ้นนะครับวันนี้ไม่เท่าไหร่แต่รอบดึกๆอาจจะโอเคอยู่ แล้วก็เจอกันนะครับสวัสดีทุกคนฮะ